สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่วัดส้มป่อยใหญ่ บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเห็นคุณลุงเพิ่นขายหยังแล้ว ขายกับข้าวบ่ เดี๋ยวไปถามเพิ่น เอา สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขายหยังแน่ครับเนี่ย
ขายไก่ย่าง ไส้กรอก ตูดไก่
โอ้ กับข้าวก็มีบ่ครับเนี่ย
กับข้าวลาบปลาดุกย่าง แล้วก็
ซุปบะเขือ โอ้
ซุปบะเขือ ใส่ปลาทู
ลาบปลาดุกย่างคือเป็นตาแซ่บแท้ ถุงละจักบาทครับเนี่ย
25 เอง
เท่าใดก็
25
25 บาทบ่ครับเนี่ย แล้วซุปบะเขือจักบาท
25 กันนี่ก็ 25
โอ้ ครับ อย่างละ 25 บ่ครับ เอาไส้กรอกจักบาทครับ ไส้กรอก
กรอก 10 บาท
เอา เดี๋ยวผมสิลองซิมไส้กรอกเพิ่นเบิ่งเด้อ เป็นจังใด ไส้กรอกก็ 10 บาทบ่ครับ
เส้นแซ่บ
บ่ ลาวว่าวุ้นเส้นนี่แซ่บแฮง ลาวว่าผมสิกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับบาดนี้ เอาพี่น้องมาซิมไส้กรอกเบิ่ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บตัวล่ะ คุณลุงขายทุกวันเลยบ่ครับเนี่ย
ขายทุกมื้อครับ
ขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง
ออกบ่าย 3
บ่าย 3 ไปเทศบาลบ่ครับ
ไปหัวลาหน้าเทศบาล
หน้าเทศบาลส้มป่อยเฮานี่บ่ครับ
ครับ ส้มป่อย
ขายมานานแล้วบ่ครับเนี่ย
ขายมาได้ 3-4 ปีแล้ว นี่แหละปีที่ 4
บ่ได้ไปบ้านอื่นแม่นบ่ครับเนี่ย ขายแต่เฉพาะในบ้านส้มป่อย
ไปบ่ไหวแล้ว มีรถเข็น
ครับ ครับ โอ้ แซ่บอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ไปไกลได้ ขายแต่บ้านเจ้าของนี่ออกไปทาง
กับข้าวนี่ทำเองเลยบ่คุณลุง
ครับ เฮ็ดเอง
เจ้าเฮ็ดเองเจ้าบ่
ครับ
โอ้ เพิ่น
สองคน
โอ้ เฮ็ดกับยายสองคน
แบ่งให้ยายเฮ็ดดีตัวนี้
คือว่าเฮ็ดแล้วเจ้าก็เอามาขายให้ยายเพิ่นถ่ายอยู่บ้านบ่ครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ
ยายเรา
เห็นคุณลุงเพิ่นขายนะครับ บ่
เท่ากับหลังกองหมดแล้ว
โอ้ ครับ
กระดูกทับเส้นยาย
ครับ เอา ผู้ใดเห็นก็อุดหนุนคุณลุงเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นขายอยู่ยามมื้อแลงเนาะ หน้าเทศบาลตำบลส้มป่อย
ครับ
อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเฮานี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ผ่านมาเห็นพี่น้องก็เลยซิมเบิ่งนี่ โอ้ อย่างแซ่บเลยครับ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ